สวัสดีครับ วันนี้มาดูพิธีการปลูกต้นทุเรียน กันนะครับผมวันนี้เป็นสวนของทางวัดบางกระทุ่มในนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้มาดูพิธีการปลูกนะครับ เขาก็ทำปลูกง่าย ๆนะครับ ครับทุเรียนนะครับนี่ที่หลายคนพูดมานะครับ ก็รากมันก็จะลอยนะครับนี่ครับรากเห็นอันนี้ผมก็เพิ่งครั้งแรกนะครับ ที่เห็น ต้นเป็นๆที่รากมันลอยอยู่กับพื้นนะครับ อันนี้ทางวัดเขาก็จะตีกรอบสังกะสี เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็มีท่อสปริงเกอร์ให้น้ำนะครับ ก็คือได้ผลได้ดีนะครับ
อันนี้มันหล่นใส่หัวหนูอ่ะ
ครับแล้วนี่ปลูกหลายต้นนะครับนี่หลายต้น
อาพง
หลายต้น
ใส่หัวหนู
นี่
ฝามัน
รากมันลอยนะแม่
รากมันลอย
เนี่ย อุ้ย
เอาอันนี้ต้นใหญ่มันตะ
เนี่ยพี่มาเนี่ยรากมันลอย
เดี๋ยวเขาก็
เนี่ยรากมันลอย
เดี๋ยวเขาก็ดินถมใหม่
เนี่ยครับ รากมันลอยดูเขาก็ปล่อยให้อยู่อย่างนี้แล้วตีกรอบให้ไก่เขี่ยอะไรเขี่ย
เดี๋ยวก็ดินถมเดี๋ยวเขาก็ดินใส่ดินใส่
ครับ โอเคครับผมอันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับมันนี้ต้นใหญ่นะครับผมครับผมสวัสดีครับ